Yeah, this this one, you know, seven thousand two way, okay? Seven last price. โอ้โหนั่งทำการบ้านอยู่บนรางรถไฟครับทุกคน Homework, you do homework? โอ้ตรงนี้ก็ทำอะไรกันเต็มเลยครับทุกคน มิงกะลาวา ว้าว I can see. อ๋อ ว้าวอ๋ออันนี้เล่นอะไรเล่นบิงโกเหรอ น่าเห็นไหม Hello.
Are you Vietnamese or something?
No, no, no.
Oh, I thought you were Vietnamese.
Can you can you guess?
Huh?
Can you guess my my, my nationality? Where I'm from?
Um, I guess you're.
สวัสดีทุกคนจาก Mandalay ประเทศพม่านะครับ อยู่กับช่อง Just Pai Tiew นะครับ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายที่ ประเทศพม่าของผมแล้วนะ ก็คือตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ผมเป็นร้านอาหารกึ่งร้าน คาเฟ่นะ ชื่อว่าโนวาคาเฟ่นะครับผมคือผมไป search ร้านอาหารร้านดังที่ Mandalay มาก็มีอยู่หลายร้านนะ ที่ร้านดังๆที่แบบในทุกเว็บไซต์เลยจะมีติด rank เนี่ยก็คือร้านที่ชื่อว่ามิงกะลาบานะ แต่ว่าผมกินอาหารพม่าบ่อยมากแล้วอะช่วงนี้กินมาสิบวันแล้วแบบ เอียนแล้วครับผมก็เลยแบบว่า อยากกินอาหารที่แบบว่าเป็นสปาเกตตี้หรือว่าพวกพิซซ่าอะไรบ้างนะแล้วก็มีกาแฟด้วย ผมต้องเดินไปร้านกาแฟประมาณหนึ่งไมล์นะครับผมหนึ่งกิโลกว่าๆนะ ประมาณยี่สิบนาที อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเมือง Mandalay นะครับทุกคนผังเมืองเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะ ใครที่มาเที่ยว Mandalay ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผังเมืองที่ Mandalay เนี่ยคือแบบว่าดูง่ายมาก ไม่ใช่แค่ Mandalay อ่ะ ทั่วประเทศพม่าเลยครับ เพราะว่าเเขาเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษไง สมัยอังกฤษปกครองเนี่ยเขาก็ได้มาวางผังเมืองไว้เป็นอย่างดีเลยก็เป็นบล็อกเป็นบล็อกอย่างนี้เลยนะ สามารถลองไปดูจาก Google Map ได้นะ คือผังเมืองจะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเลยนะ เป็นแบบว่า street เป็นยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดูง่ายอ่ะ ไม่มีทางหลงทางอ่ะครับผม แต่เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับท่าน เมื่อวานก็ฝนตกไปแล้วครั้งหนึ่งนะที่สะพานอูเบงเนี่ย ช่วงเวลานี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับผม สิบเอ็ดโมงสิบห้านะ ตั้งแต่ผมอยู่ที่ย่างกุ้งพุกามจนถึงที่ Mandalay เนี่ยผมเห็นเขาขายทุเรียนแบบนี้เยอะมากเลยนะ เนี่ย ขายแบบว่า ทั่วเลย แต่เป็นลูกเล็กๆเนาะผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้คนก็ <laughs> มองผมทั่ว Mandalay เหมือนกันนะเนี่ย แบบแต่งตัวก็แบบนักท่องเที่ยวเต็มที่เลยดูดิ เนี่ย ใส่แว่นใส่หมวก พายเป้ถือกล้อง อ๋อ
A few moments later.
ถึงแล้วนะครับ ถนน สามสิบเจ็ด Street นะครับ เขาเปิดหรือเปล่าเนี่ยทำไมร้านเป็นแบบว่า อึมครึมยังไงไม่รู้แบบมืดๆอ่ะ วิ่งกันแล้วปะ ว้าว Upstairs okay thank you มิงกะลาบา No food no drink โอ้ร้านดูดีครับทุกคน ว้าว ดูเมนูก่อนนะครับ
မင်္ဂလာပါဗျ။
Uh, do you have any food here?
Any food?
Food, yes.
အာ
นั่งตรงนี้แล้วกัน โอเค Sugar? Oh, thank you. อืม กาแฟอร่อยใช้ได้เลยครับ อาหารเที่ยงที่ Mandalay นะครับ เอ่อ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน จาร์ดนะครับ ก็น่าจะแพงที่สุดแล้วตั้งแต่มาที่พม่านะครับ เพราะปกติก็กินมื้อละประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน จาร์ดเท่านั้นนะ เป็นไก่ทอดนะครับผม เอ้ย เทหมดเลยแล้วกัน มีขนมปังให้ด้วยนะ แล้วก็มีผักทอดอีกอะ อ่ะ ปัง อืม อร่อยอะ ไก่กรอบนุ่ม อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบห้าแล้วนะครับ ผมก็ไปตัดคลิปพักผ่อนมานะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปตลาดที่น่าสนใจอยู่แห่งหนึ่ง ผมเพิ่งไป search มาเมื่อกี้เลย เขาเรียกว่าตลาด Railway Market ครับ เป็นตลาดที่แบบว่า เอ่อ วางแผงขายอยู่บนรางรถไฟครับทุกคน ห่างจากนี่ประมาณ สามโลนะ คือเมื่อกี้ดู Grab แล้วมันไม่มี location ให้อะ แต่ว่ามีใน Google Google Map นะ ผมเลยจะไปถามตุกๆเอานะ ในราคา Grab คือ สามพันเจ็ดร้อย แต่ว่าเดี๋ยวไปถามตุกๆแถวนี้เอา ถ้าเกิดได้ถูกกว่าก็จะ ก็จะไป Railway Market สามกิโล นี่ครับว่า I wanna go to Railway Market here. Yeah, behind the Mandalay Palace.
Okay, I see. Nine Palace. Yes.
Yeah, this, this one, you know, this, this market on the train trail.
Okay. There is it.
Yeah, three, three kilometers.
There is it. There
Yeah, this, this, this.
there is it.
Uh, I, I will show you. You, you don't know this place? Wait, wait, wait. I will.
Okay, okay, okay. I see.
This?
Yes,
Yeah, yeah.
yes.
This. How much?
I'm at in one way.
Yeah, one way. Uh,
One one six thousand just.
no, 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 not six thousand. Not six thousand.
Lot.
In, in Gap only three, three thousand.
You better go? No, no.
Three thousand.
Five thousand. You okay?
Three thousand.
Seven thousand two way, okay? Seven last price. Go and come back seven thousand.
And for waiting for minutes.
That's thirty minutes.
Eight thousand, okay? Eight thousand.
Eight thousand?
Yes.
Seven, please.
You go eight thousand, okay.
Please. Seven, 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 sir.
Before you go away.
Huh?
Away.
Uh, you wait?
Yeah, two way, two way, eight thousand just.
และผมกับพี่เขาก็ต่อรองราคากันอยู่สักพักเลยครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะยึดเอาราคาตามแกร็บเป็นหลักครับ ส่วนพี่เขาก็จะขอเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเป็นค่ารอหรือว่าค่าเสียเวลาครับ ตามจริงผมจะเดินไปหาตุ๊กๆคันอื่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าพี่แกเนี่ยไม่ให้ตามที่เราเรียกไป แต่พอมองหน้าพี่แกแล้วเนี่ย ผมว่าพี่แกหน้าเหมือนเพื่อนมัธยมของผมคนหนึ่งมากเลยครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยยอมไปกับพี่แกครับ Eight thousand.
Eight thousand.
Okay, okay, go, let's go. สรุปก็ได้ราคาไปกลับอยู่ที่ แปดพัน จาร์ดนะครับผม คือที่จริงถ้าเกิดเช็คในราคาแกร็บอะขาไปอย่างเดียวน่ะประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ครับ ก็ไปกลับก็ก็เกือบเกือบ แปดพัน นั่นแหละ ก็ต่อได้เท่านี้แหละ ชอบจะมีเด็กมาขอตังค์อยู่เรื่อยๆนะครับผม เนี่ยเด็กมาเกาะรถขอตังค์อยู่ทุกสี่แยกเลยนะครับผม เด็กตัวเล็กๆเองนะ ตลาดจะอยู่หลังพระราชวัง Mandalay นะครับผม มิงกะลาบา <laughs> มิงกะลาบา <laughs> สาวพม่าครับ สาวพม่า ถึงแล้วนะครับทุกคน อยู่ตรงข้ามกับพระราชวัง Mandalay เลยนะ You wait here, okay?
Yeah? Yeah.
You wait here, right? Okay, thirty minutes, okay?
Okay, okay.
โอ้ นี่ครับก็จะเป็นตลาดโลโก้นะครับผมขายผักขายปลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม เนี่ย อันนี้ขายอะไรขายปลาขายกุ้งนะครับ มิงกะลาบา โอ้ขายหมู เนี่ย อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นทางรถไฟนะ แล้วรถไฟเนี่ย ผมดูในตารางคือรถไฟจะแล่นผ่านตรงเนี้ย ประมาณวันละ สองถึงสาม รอบครับ รอบเช้ารอบเช้ารอบเที่ยงแล้วก็รอบบ่าย ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะไม่มีละ อันนี้ก็พาชมวิถีชีวิตของชาว Myanmar นะครับ ที่เมือง Mandalay อืม ไม่ได้ใหญ่เลยนะครับทุกคน ตอนตอนแรกผมนึกว่าใหญ่นะ แต่ว่าก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะ เวลาผมไปประเทศไหนเนี่ยผมชอบมาเดินตลาดโลโก้ของเขานะ ต่อให้จะมันจะคล้ายๆกับประเทศบ้านเราก็ตามอ่ะเนาะ ไทยพม่าแถบอาเซียนเนี่ยก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าผมว่ามันก็มีความแตกต่างบ้างนะครับผม ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน บริเวณแถวๆรางรถไฟเนี่ยก็จะเป็นพวกชุมชนหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน มีเด็กๆมาเล่นฟุตบอลทำกิจกรรมกันเต็มเลยนะ เนี่ย นี่ตรงนั้นก็มีอีกนะครับผม ช่วงเวลาเนี่ยครับหลังห้าโมงเย็นเนี่ยไม่มีรถไฟผ่านแล้วนะ ก็สามารถเดินได้นะครับผมแต่ว่าช่วงประมาณช่วงเช้าอะไรเงี้ยประมาณสิบโมงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสามเนี่ยเขาจะแบบว่าไม่ให้เด็กหรือว่าให้ไม่ให้ใครเนี่ยมาเดินแถวนี้เลยนะที่ผมไปอ่านข้อมูลใน TripAdvisor มานะเพราะว่าจะมีรถไฟแล่นผ่านตลอดนะครับผม ดูดีเด็กพม่านั่งทำการบ้านอยู่รางรถไฟ หุยอย่างเฟี้ยวอะครับ <laughs> มิงกะลาบา ดูดิ มิงกะลาบา homework you do homework school <laughs> มิงกะลาบา <laughs> homework school อ๋อ good student <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะนั่งทำการบ้านอยู่รางรถไฟ ว้าว โอเค โอ้ตรงนี้ก็ทำอะไรกันเต็มเลยครับทุกคน เขาเล่นอะไรกันน่ะ เล่นหมากฮอตกันเหรอ มิงกะลาบา
မင်္ဂလာပါ
ว้าว <laughs>
Your country?
Sorry?
Country?
Thailand, Thailand.
Thailand. Oh,
Yeah, Thailand, Thailand.
Thailand. Thank you.
Yes, yeah.
Happy. Myanmar happy.
Good, good, very nice.
Where you go?
Yeah, people here are so nice.
Hey, hey, hey.
Yeah. What you guys doing here?
Oh, money,
Huh?
money.
Oh, wow.
လောကလာ
I can see? Oh,
ဟုတ် ပြီ
wow. <laughs>
လေဟာ
Wow.
Hey,
อ๋อเขาเล่นแบบ
money, money.
เล่นกันพนันกันนะครับผม
Hey, twenty-four.
อ๋อโอ้โห คนเยอะมากเลยอ่ะ
Hey,
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
one ball.
ดูดิเหมือนแบบว่าเอา เหรียญกลมๆ
One, one, one.
แล้วก็มีรูวางไว้
Eh, one ball. Hey, one ball.
อ๋อ
One, one ball, twenty, twenty-two sa.
อ๋อ
One hundred so two thousand twenty, two thousand two hundred.
two thousand two thousand two hundred ว้าว
Hey,
nice nice nice
thank you, thank you.
<laughs> เนี่ยปกติผมว่าน่าจะมีแบบว่าเรียงกันเต็มเลยนะ ผมไม่รู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีคึกคักกว่านี้หรือเปล่านะ ดูเป็นแบบว่าเป็นฐานรองร่มอะครับผมเต็มเลย เหมือนแบบว่าเขาเก็บไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย เนี่ยข้างๆก็จะเป็นหมู่บ้านหมดเลยนะครับ เป็นบ้านคนหมดเลย แค่ไหนสิโอ้อ๋ออันนี้เล่นอะไรอะเล่นบิงโกเหรอ <laughs> What it is? ทัมโมราทัมโมราโอ้ว้าวโหมันคืออะไรอะทัมโมล่าแต่ว่าเอาเป็นตารางบิงโกนะครับผม อ๋อบิงโกไรบิงโกอ๋อโอเค เราก็ใช้หินทับนะ คนที่นี่แบบเป็นกันเองมากเลยนะครับผม ตอนแรกเขานึกว่าเขาจะไม่ต้อนรับนะ แต่ว่าเขายิ้มให้ผมทุกคนเลยอะมิงกะลาบา มิงกะลาบา เด็กกลัวเด็กกลัว มิงกะลาบา What are you doing here? Do you speak English? Speak no no English? Oh, okay. Never mind. Have a good day. นี่ผมมาเจอที่นี่โดยบังเอิญมากนะ ผม search แบบว่า Trip Advisor ไงว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีก็มาเจอคำว่า Railway Market นะครับผม แล้วก็ดูรูปนะครับ คนก็ไม่ค่อยรีวิวเท่าไหร่นะ มีแต่ฝรั่งเขารีวิวกันนะ พอมาดูรูปแล้วแบบโอ้โห น่าสนใจมากเลย แล้วก็ก็มาทันทีเลยนะครับผม เฮ้ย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 ข้างหน้ามีหมาครับทุกคน ดูดิ ฝูงหมาเต็มเลยอ่ะ ผมไม่กล้าเดินไปอ่ะ โอ้ย ตรงนี้มีร้านขายของด้วยนะ มิงกะลาบา
မင်္ဂလာပါ
Oh, what is this? อ๋อ <laughs> No English? Okay. อ๋อ this is a betel อ๋อ <laughs> หมากนะครับ อันนี้เป็นหมาก <laughs> Thank you. Bye bye. เสียดายนะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ไม่งั้นคงได้แบบพูดกันเยอะกว่านี้นะครับ อืม แล้วเวลารถไฟมาเขามายังไงวะเนี่ย เพราะว่ามันแบบว่าเหมือนมีแบบสิ่งกีดขวางเยอะเลยอะแสดงว่าเขาต้องแบบว่าเก็บให้เรียบร้อยนะ ผมว่ามันอันตรายมากเลยนะ บางทีแบบว่าเวลามีเอ่อรถไฟแล่นผ่านเนี้ย มีเศษหินเศษเหล็กมันกระเด็นใส่คนได้นะเนี่ยนี่กระบะเอาเด็กไม่สนใจอีกแล้วเอาน้องคนทำการบ้านวิ่งหนีผมไปแล้ว วิ่งเข้าบ้านไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้นะ แต่พอเห็นกล้องอ่ะวิ่งเข้าบ้านไปเลย <laughs> เขินเหรอ เขินเหรอ bye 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 อ่ะดูดูการบ้านน้องเขาอ่ะ
ပြောလို့စေတဲ့ မသာမသာ
อ๋อ မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ
อ๋อ what is this? อ๋อเอง
မောဟင်ဂါ
โมเฮงกะ
Myanmar
อ๋อโมเฮงกะอ๋อคล้ายๆแบบเป็นขนมจีนบ้านเรานะ อร่อยดีนะ
Thai Thai
อ่ะคนพูดไทยได้เหรอครับ
I'm not understand
อ่า I ask
Thai language in
can can you speak Thai?
No,
No?
I can speak English broken down.
Oh, me too, me too.
<laughs>
I'm a broken English, yeah.
Me too, me too. Yes, yes.
Okay, bye bye.
Bye bye. Thank you very much.
See you. Thank you, thank you.
Thank you.
Go. Okay, good. Very nice here. Eight thousand. Thank you, thank you. Bye bye. ผมให้พี่ตุกๆเนี่ยมาส่งผมอยู่ที่ถนน สามสิบเอ็ด นะ ห่างจากโรงแรมผมเนี่ยประมาณสองบล็อกนะ เดี๋ยวจะมาหาอะไรกินแถวๆนี้นะครับผม ผมอยากกินขนมจีนพม่าวันก่อนเนี่ยผมกินแล้วอร่อยมากเลยอะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ผมจำไม่ได้ว่าอยู่บล็อกไหนอะไม่รู้อยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะ วันสุดท้ายในพม่าก็ต้องกินอาหารพม่านะ เดี๋ยวผมกลับไทยไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ เดี๋ยวก็จะไปกินอาหารไทยแล้วก็กินสิ่งที่อยากกินให้ได้มากที่สุดนะครับผมก่อนจะออกเดินทางไปยังประเทศที่สามนะครับทุกคน ไม่น่าใช่ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่อีกบล็อกหนึ่งอ่ะ ผมจำผิดอ่ะ
A few moments later.
ทุกคนครับ ตอนนี้อยากจะบอกว่าผมเดินวนไปวนมาอยู่ประมาณ สี่ห้า บล็อกแล้วนะ ยังไม่เจอร้านที่ผมกินเมื่อวานนี้เลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ผมคิดว่า <laughs> มันน่าจะไม่เปิดนะวันนี้ ร้านขนมจีนนะครับผมแล้วเขาจะมีปอเปี๊ยะทอดมีซามโมซ่าอะไรอย่างเงี้ยหาไม่เจอนะ แล้วแบบว่าบล็อกแต่ละบล็อกอ่ะมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันใช่ไหมผมก็จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนเมื่อวานนี้ผมเดินมามั่วๆไง แล้วก็ได้ไปกินเฉยเลย ตอนนี้หาไม่เจอ เขาก็จะเป็นร้านข้างทางครับผมแบบเป็นเพิงขายอยู่ประมาณกลางๆของของบล็อกสักบล็อกหนึ่งอ่ะ บล็อกยี่สิบเก้าถึงประมาณสามสิบหกอะครับ อันนี้บล็อกสามสิบสองนะซึ่งผมเดินตั้งแต่บล็อกที่สามสิบจนถึงบล็อกสามสิบเจ็ดแล้วก็ยังหาไม่เจอนะ ฮัลโหล
Hello.
<laughs> ตอนนี้ไอ้น้องกลุ่มที่ปั่นจักรยานผ่านไปเมื่อกี้ที่ทักทายผมอะเหมือนเขาปั่นไปน่าเห็นไหมฮัลโหล
Uh, are you Vietnamese or something?
No no no
Oh, I thought you were Vietnamese.
Can you can you guess
Huh?
Can you guess my my, my nationality? Yes, where I'm from?
Um, I guess you're Thai.
Yeah, <laughs> exactly.
Oh, <laughs> oh, you came from Thailand.
Yeah, I came from Thailand. Yeah. Where are you guys going?
Like we cycling, like just walk. We are so bored, so
We like cycling around the city.
cycling.
Oh, really? Wow. Uh, are you guys live here? Are you guys from here?
Yeah.
Yeah.
Oh, all right. Wow, you speak English so good. You guys normally speak English? Like,
Mm.
no, speak Burmese?
Yeah, we can
Yeah, we speak Burmese.
Burmese. How many languages you can speak?
Uh,
uh like three or four, I
I think
Three or four?
five.
Five? Really? Oh.
five, yeah.
Uh, you know, Burmese, English, and Hindi, also Nepali, and a little bit of Chinese.
哦，你会说中文？你你会说中文吗？
I don't really know it. I, just a little bit, like you know, 你好.
你叫什么名字？
Uh, watch out,
<laughs>
watch out, Einstein.
I Star. Ah, you? What, what about you?
uh, I speak, I can speak Burmese, English, Nepali,
Wow.
uh, Hindi, and Urdu.
Oh, and you?
Like I speak like Burmese, English, Hindi, Nepali, and also a little bit Thailand.
Oh,
I'm I'm born from Thailand, but I live here.
really?
Yeah, like my parents live in Phuket.
You you born in Thailand? In Phuket, right?
Yeah.
Oh, you so can you speak Thai a little bit?
Uh, like uh, when I'm younger, I can speak, but uh, when I live here, uh, I can uh, I don't I can't speak Bur- Burmese, so I learn Burmese and I forget Thai.
Oh, really? Wow, but you guys, but all you guys can speak Hindi, right?
Yeah.
Yeah.
Yeah, I've been to India like two times.
Oh,
Yeah, but I can speak only Namaste
Like namaste,
<laughs> and
no.
like it's Nepali.
Nahi, Nahi, right?
Nahi.
Nahi is is is, is mean no, right?
Nahi. Yeah.
Yes, Nahi and Namaste. That's it.
You you have a YouTube channel or something?
Yeah, yeah. I make a YouTube channel.
What's your name? Or what's your channel?
Uh, Just Pai Tiew.
Huh?
Just Pai Tiew. Uh, I I will show you. Okay.
Okay, okay.
This is my channel. It's
Oh,
Just Pai Tiew.
Just Pai Tiew.
okay.
Oh.
Pai Tiew.
Remember that?
Just Pai Tiew.
Oh yeah. Just Pai Tiew.
Yeah.
Just T I E.
Yeah.
Yeah.
Okay. So you gonna post it?
You yeah you you guys will be on my YouTube
Oh, okay.
video. Okay, we're gonna like <laughs> take photo together. I don't uh,
Well,
<laughs>
thanks, bro.
okay, thank you.
I so
I appreciate it.
Nice to meet you guys.
appreciate. I am so appreciate to meet you, bro.
Yeah, me too, me too, me too.
Nice to meet you too.
Nice to meet you. You guys are so nice. Okay, have a nice day.
Have a nice
Yeah, bye bye, bye bye, bye bye. น่ารักป่ะเด็กน้อย เป็นน่าจะเป็นเด็กเชื้อสายอินเดียนะ เพราะว่าพูดภาษาพม่าได้หมดเลย เออไม่ใช่พูดภาษาฮินดีได้หมดเลยนะครับผม เฮ้ย <laughs> เอาละคือตอนนี้ฝนก็เริ่มจะปรอยๆแล้วนะครับ ผมยังไม่เจอร้านอาหารเลยนะฝนตกลงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเก็บกล้องก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านอาหารเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ
Eventually.
ผมมาเจอร้านแบบว่าชาวเขานะ หรือว่าหม่าล่าที่ทุกคนรู้จักกัน อ๋อ เป็นไม้เสียบแบบนี้นะครับผม How much for one stick?
One stick.
Yeah.
Pork.
I'm sorry?
Pork.
Pork. Yeah. How, how much?
Pork.
How much?
Two thousand five hundred.
two thousand five hundred for one, right?
One.
Oh, okay. Chicken. This is chicken.
Mm.
Uh, can I have one chicken, please?
One chicken.
One chicken and one pork.
One pork.
Yep, please. อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านเขานะครับ มีแต่คนแบบว่าคนพม่ามากินนะ อันนี้เป็นไม้ละแปดร้อยจานนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นถั่วที่แบบว่าเวลาไปร้านอาหารที่พม่าเขาจะให้มากินน่าจะเป็นแก้มเบียร์นะ แล้วอันนี้คือเป็นซอสซอสอะไรวะ ซอสมะขามหรือเปล่านะ อันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อหมูนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะครับผม ดูเผินๆเหมือนไก่ย่างบ้านเรานะ จิ้มกับซอสมะขามอืมอร่อยอยู่นะ รสชาติไม่ใช่หม่าล่า เป็นรสชาติเหมือน thank you เป็นรสชาติเหมือนไก่ย่างส้มตำอะครับทุกคน เป็นเหมือนไก่ย่างโรยซอสโรยพริกผงเฉยๆนะข้าวผัดไก่พม่านะครับผม คือผมก็ได้มีโอกาสกินอยู่ สองสาม ครั้งแล้วแหละข้าวผัดพม่า ผมว่ามันก็อร่อยดีนะ รสชาติคล้ายๆกับของไทยอะแต่ว่าข้าวเขาจะไม่เหมือนของไทยนะ ของไทยจะเป็นข้าวสาลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เนี้ยเป็นข้าวแบบว่าเม็ดสั้นๆเล็กๆเลยครับผม อืมทำไมข้าวแข็งจังวะ อืม โอ้ฟอร์อิ่มข้าวแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้มาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อน้ำเปล่าหน่อยนะ แล้วค่อยกลับห้องกัน เท่าที่ผมมาเดินดูดิมีของไทยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่า อันนี้แล้วหนึ่งเนี่ย บอลลูน candy <laughs> อันนี้ผมไม่เคยกินนะ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยที่ไทยอ่ะ อะไรเนี่ย ปิงเกิลก็ของไทยนะ เห็นไหม เป็นภาษาไทยเนี่ย ห้าพันจาร์ดนะครับ เออผมจะบอกว่า อยู่ที่พม่าเนี่ยจะเห็นขนม ที่เป็นแบบเป็นมันฝรั่งทอดกรอบแบบนี้เยอะมากครับ คือตามแบบว่าเวลานั่งรถบัส ทางไกลแล้วเขาแวะจอดเนี่ยก็จะเห็นขายเต็มเลยนะ รสชาติคล้ายๆเลนะแต่ว่ามันจะอมน้ำมันนิดนึงอ่ะ ก็อร่อยดีนะ ใครมาพม่าก็ลองซื้อกินได้นะครับ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆกับโรงแรมผมนะ อันนี้ผมติดกล้องไว้ที่อกนะครับ ถ้าเกิดองศามันไม่โอเคก็ขออภัยด้วยนะ กาแฟโบราณ ไทยคอฟฟี่ ไปดูว่ามีมาม่าไทยหรือเปล่า อันนี้ก็อะไรเนี่ยเป็นต้มยำกุ้งนะแต่ว่าเป็นภาษาภาษาพม่านะครับผม อืม อ้าวอันนี้ผมไม่เคยเห็นที่ไทยนะ มาม่าเนี่ยไทยคิทเช่นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีภาษาพม่าด้วย เผ็ดแซ่บขยี้ใจ แต่ฝั่งนี้เป็นภาษาพม่านะราคา หนึ่งพันห้าร้อย จาร์ดนะครับ โอ้ โอ้มีน้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์ด้วย นี่ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาพม่านะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยเวลาผมเดินทางไปต่างประเทศหรือว่ากลับจีนเนี่ยจะพกไปด้วยตลอดเลยเวลาไปกินฮอตพอตหรือว่าไปกินปิ้งย่างนะต้องพกไปนะน้ำจิ้มผัดไทยนรสิงห์ตอนแรกว่าจะซื้อขนมกินนะแต่ไม่ไหวแล้วอะซื้อขวดนี้แล้วกัน สี่ร้อยห้าสิบจาร์ด ยี่ห้อเอเชีย อ่ะดูเหล้าดูเบียร์เขาดิเขาบอกว่าเหล้าเบียร์พม่านี่ถูก โอ้ อ่ะถูกไม่ถูกทุกคนดูราคากันเอาเองนะ สองพันห้าร้อย จาร์ดลองไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะครับ ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน จาร์ดนะครับต่อกระป๋อง เบียร์ที่เขาฮิตสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี กับ ยี่ห้อไทเกอร์นะ ที่เขาฮิตมากๆที่พม่าเนี่ยไปไหนก็จะเห็นป้ายติดเต็มเลยไทเกอร์ เอ บี ซี อะไรเงี้ย เรามาซื้อน้ำแค่ขวดเดียวพอ ตอนนี้เหลือเงินทั้งเนื้อทั้งตัวอยู่ประมาณ ห้าหมื่น จาร์ดนะ มีบุหรี่ Myanmar ด้วย แบบ local นะ โหเป็นแบบว่าซิก้าก็มีนะครับ เอ่อ four hundred one two <laughs> three four okay fifty okay thank you bye bye thank you so much ไปอันนี้เป็นแท็กซี่ที่เขาเรียกให้นะครับ bye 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 พนักงานโรงแรมกับเจ้าของโรงแรมเนี่ยระหว่างที่ผมอยู่ที่นี่ก็ดูแลเอาใจใส่ผมดีมากเลยเวลาผมจะเดินไปไหนมาไหนก็ถามตลอดเลยว่าจะไปไหนต้องการนั่นต้องการนี่ไหมอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็มานั่งคุยเป็นเพื่อนผมนะทริปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันอเมริกาครับ